อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้ และทีมปราบอสรพิษอาสาพิทักษ์งูนะคะจังหวัดสงขลาค่ะ ได้เข้าจับงูจงอางนะคะ ความยาวกว่า สี่ เมตรค่ะ หลังจากรับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ วันนี้ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้ และก็ทีมปราบอสรพิษอาสาพิทักษ์งูจังหวัดสงขลารับแจ้งค่ะ จากนายสุวัฒน์อายุ สี่สิบห้า ปี อยู่ที่ตำบลป่าชิง อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาว่าได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้เห่าอยู่บริเวณด้านข้างบ้านค่ะ จึงออกไปตรวจสอบดูก็พบว่า สุนัขตัวนี้กำลังเห่าไล่งูจงอางยักษ์นะคะ ที่หนีขึ้นไปบนต้นไม้ค่ะ ก่อนจะรีบแจ้งเจ้าที่นะคะ ให้เข้าไปช่วยจับ เนื่องจากว่าเกรงจะได้รับอันตรายกับคนในบ้านและก็ชุมชนใกล้เคียง ซึ่งทางด้านชุดทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้ และก็ทีมปราบอสรพิษอาสาพิทักษ์งูจังหวัดสงขลาค่ะ จึงได้รีบนำอุปกรณ์นะคะ เข้าไปทำการจับงู โดยจากการตรวจสอบนะคะ อย่างที่เห็นค่ะว่างูตัวนี้เนี่ยเลื้อยหนีสุนัขขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ค่ะ เจ้าที่ได้ใช้ไม้นะคะ เพื่อไล่ให้งูจงอางเนี่ยลงมาจากต้นไม้ ปรากฏว่าใช้เวลาอยู่นานพอสมควรค่ะ จนกระทั่งในที่สุดงูตัวนี้นะคะ ก็ตกลงมาจากต้นไม้ เจ้าที่นะคะก็ได้ช่วยกันจับงูตัวนี้นะคะ ด้วยมือเปล่าๆ ปรากฏว่าจากการตรวจสอบนะคะ งูตัวนี้เนี่ยวัดความยาวได้ทั้งสิ้น สี่ เมตร สามสิบ เซนติเมตรค่ะ เจ้าที่นะคะจึงได้นำกระสอบนะคะไปใส่งูแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาตินะคะ ที่อยู่ห่างไกลจากบ้านเรือนเป็นที่เรียบร้อยค่ะ